สวัสดีครับนานาครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาตกปลาที่คลองรังสิตคลองสองนะครับ เตรียมเหยื่อแล้วครับ ไปลงเบ็ดกันเลยครับผม เป็นลาน้อยครับ ทำเป็นลาครับ
รุ้นกันจ้า ไม่มีเยอะมั่งนะ เป็นไงบ้างคะ คุณกรณ์
ร้อนครับ
อืม
ลุ้นกันต่อไม้ที่สองครับไม้แรก ยังไม่มีตัว ปลาขึ้นนะ ซ็อกเกอร์หรือปลาอะไรวะ
นี่ค่ะดี
ตีไปนู่นขึ้นนี่
ช่วยหน่อย ช่วย บอกว่าเดี๋ยวมันลบ
อ่ะ ถือถ่ายดิ แล้วเอาเข้าไปทำไมในป่า
Okay.
โหไม่เสียแรง เฮ้ย
นี่ ปลานิลคลองรังสิตตัวแรกครับผลงานของอาลีโอ้โหเกือบตาย
โอ้ย
เกือบตาย
เหี้ย หายร้อนเลย
เกือบตาย กว่าจะวัดมาได้ติดพงหญ้าอยู่นู่น
โอ้ยเป็นผลที่ดีงามพระรามเจ็ดเอ้ย
โอ้ โอ้พระรามเจ็ด พระรามเจ็ด ปลายังไม่ลงน้ำเลยคนไปแล้ว
โอ้ย พูดถึงตัวใหญ่เหมือนกัน ลุ้นต่อค่ะ
ร้อนมากครับตัวแรกมาแล้วตัวที่สองต้องมาครับไปลุ้นกันต่อครับ ปลาเกอร์ไว้ตรงโน้น ลาก
ตะกี้ทำท่าจะเป็นลมแล้วค่ะ พอเห็นปลาปุ๊บหายปิดทิ้งเลย
ตามที่น้าเขาบอกนะครับปลาเข้ากินใกล้ๆครับ ตีไก่ไม่กินฮะ ต้องเป็นไส้เดือนนะตีให้ดุพวกเลย หน้าดินต้องตีใกล้ๆโซนนี้ ปลานิลนะ ได้ตัวที่เราหวังไว้แล้วปลานิลของรังสิต
ได้ตัวปลาเอดเลยค่ะ ว้าย เอาเลย อู้ อู้ เช็ดดู
โอ้แล้วนะ
เป็นไงคะ
Okay.
กินยังกับตัวแม่งเป็นกิโล โอ้วิ่งแทบไม่ทันขาแทบร่วง เอ๊ะ มันหลุดพอดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหน
นะ
โอเคครับตัวที่สองรอมานานครับรอ
โอ้ย
ตีใกล้ๆนะครับ ร้อนเป็นลมเย็นนะฮะ ร้อน มากมากมากกอไก่ล้านตัว
เห็นดูจัง
คือแบบร้อน ร้อนสุดๆ
มาทำอะไรที่เนี่ย
มาล่าปลานิล โอ้โหตายแล้ว ปลานิล ก็ได้นะ แต่ชั่วโมงอะตัวนึง นี่ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว หอบแดกแล้ว
ลากสักคันเถอะ เอาตัวบักเอ็ดบักเอ็ดอ่ะ เอาไซส์เติบๆอ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ หมดสภาพค่ะ แต่ละคน
คนกินก่อนนะปลายไม่กิน
เสบียงก็มีถั่วค่ะ กินถั่วไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาข้าวกิน แถวนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างคะ
เขียวไง
ตอนนี้ก็คือกินทั้งก๋วยเตี๋ยวกินทั้งข้าวอ่ะ ตอนเนี้ยคือจะกินทั้งสองอย่างจะฟาดให้เรียบเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้ ดูสภาพคนค่ะ รอเล่แล้วค่ะ ตอนนี้ ร้อนมากค่ะ
ถอดเสื้อทิ้งไว้แล้ว
ร้อนจริงๆเลยค่ะ
เปียก
ตอนนี้ไม่ไหวอะค่ะ
จะเป็นลม
อืม มาให้รู้ มาให้เห็น
อืม
นี่
ได้
เราค่อยไปหาตกแถวนครปฐมต่อ ค่ะ บ้านอยู่น
ก็หาตกเรื่อยๆแหละ
บ้านอยู่นครปฐม ก็ มาลอง มาลองแถวรังสิตดูว่า ยังไง ค่ะ ผู้ชายพามาทรมาน แดดร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ กี่องศาคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไปเป็น
สามสิบสามองศา ถือว่าร้อนไหม อืม ร้อนมากค่ะ คนนี้ก็กินเอากินเอาค่ะ หิวโหยค่ะ ดูน่าจะหิว ปลาไม่กินคนกินก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
จะเป็นลม ลุกนั่งไวไม่ได้หน้ามืดเดี๋ยววูบลม ค่อยๆนะ นั่งลุกไวไม่ได้เดี๋ยวเป็นลมล้ม
โอ้ยร้อน
หายไป
อู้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 อันที่สี่อันที่สี่เอาแล้ว เอาแล้ว ลุ้นกันค่ะ ลุ้นกัน
ต้องมัน มานั่งฝั่งนี้
เอาแล้ว เอาแล้วตะกี้ เอาแล้ว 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 เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว
แล้วอะไรเปลี่ยนเหยื่อ
เอาเปลี่ยนเหยื่อเหรอ โอ้ยนั่งเป็นชั่วโมงที่ไหนได้เหยื่อหมดค่ะ ตะกี้ ตะกี้อันแรกอ่ะ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
เอาอยู่ม้วนขึ้นมา ย้อนย้อนค่อยยกข้างย้อนลงไปอีก ปิดเบรกดิ
ได้อีกแล้วค่ะ
อู้
โอ
ติดข้างหลัง้มาหน่อยเดียว
ฝีมือหนู
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
ฝีมืออะไรมา ปลาฟาวครับ นี่ มันเกี่ยวคลิปหลังมาเฉย โอ้ โอ้เหี้ยไม่หลุด บ้าเปล่าเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเลย
อ่า โอ๊ยสะบัดใส่ทำไม
แขนขึ้นนี่ นี่โอเคครับอย่างน้อยมันก็ได้แต้มถ่ายไหมเดี๋ยว
ตกแล้ว ตกตกแล้ว มาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกัน ปั้นเหยื่อดิ
นี่จะวัดเอง
<laughs> ปั้นเหยื่อไป เดี๋ยวดูให้
บอกบอกนะดิหาเริ่มเข้า
นะคะนานะตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะปลากำลังเริ่มเข้าค่ะ ตะกี้ได้ไปอีกหนึ่งตัวค่ะ รวมทั้งหมดสามตัวค่ะ ชั่วโมงละหนึ่งตัวค่ะ <laughs> เรามาลุ้นกันต่อค่ะ ยอดเลย อ๋อตรงกลางดิตรงกลางอ่ะ
หมุนนะ เวลาหมุนนะหมุนลงก็มันเตี้ยอย่างนี้เวลามันจะถึงบกแล้วแล้วไปวัด ให้ยาว ไม่ได้
ตอนนี้สอนค่ะสอน ว่าถ้าได้ปลาขึ้นมาปุ๊บทำไงให้ขึ้น
ร้อยสายสั้นแล้วก็ยกให้พ้นหญ้ามา ไม่ใช่ว่าเอาลากหญ้ามา
บ่นทั้งวันนะคะมาด้วยบ่นแต่พอไม่มานะโหยหา แถวบ้านเรียกบ่นเว้ยแบบเนี้ย
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนะนะ อากาศร้อนมากครับ
ตะกี้เป็นไงบ้างตัวที่สาม
โอ้ เบอร์สาม ปลาฟาวครับติดขีด
ปลามันคือทางผ่าน
ไปลุ้นกันต่อครับนะนะ อากาศร้อนมากครับ ร้อนอบอ้าวครับเหมือนฝนจะตกครับ ยังถอดเสื้อไปเลย เสื้อเปียกหมดแล้ว นี่มาแล้วครับแต้มที่สี่ครับ นะอุ้ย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 หลุดพอดีครับ นี่นะครับใช้ได้ครับตัวสวยๆ เป็นไงครับห่างตัวหน่อยครับแต่ไม่เหงาครับผม ไป คุยครับ พอได้อยู่นะ ตีได้เลยเลยได้ไหม
เอาปลาตะเพียนเอาไหม
อ๋อได้นะขอบคุณมากครับผม
เอาปลาตะเพียน
ร้อนนะอากาศร้อนมากเลย นี่นะครับปลาตะเพียนนะครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งนะ แดดร้อนมากนะ อ่าให้อาลีไปซื้อน้ำแล้วซื้ออะไรมากินแล้วไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย โอเคครับ ยัง
ตะกี้มันตกลงเรา
เดี๋ยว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  โอ้โห รีบจริง โอ้โหได้เว้ย ได้ตัวเดี๋ยวรีบยกมา มาโอ้โห
โหยหาความรักความเมตตา
ตามมันขึ้นมาได้ไง ก็เลย ต้อง ยก ไว้ต่อหน้าตรงนั้น หลุดครับนะนะแฮว โอ้
เห็นไหม เสียลมว่ะ
โอ้มันยังไม่กินเต็มที่ไง
โอ
เองพอยก้พ้นตรงนั้นแล้วเองต้องยกเหวี่ยงขึ้นมาบนบกที่ก่อนเลย
เหรอ
อย่ายกลอยไว้อย่างนั้น ถ้าหลุดมันต้องมันหลุดบนบกนี่ โอ้โหจะได้ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่หรอก
แหม นี่ใหญ่ ใหญ่อยู่ทุกตัวเลยมั้ง ครับแต่นะเมื่อกี้หลุดไปนะครับ เอาใหม่ครับลุ้นกันต่อครับ
โอ้โห โชว์ดิ โชว์ โชว์กล้องก่อนอัดอยู่ หมดกำลังใจเลย เอาเลย เอาแล้วกันนะเอาแล้ว โอ้ย เองต้องให้หนูเยอะแล้ว เออไม่ได้เรื่องหนูอย่างน้อยก็ยังได้อะ
พลาดครับผมแหวว ไปลุ้นกันต่อครับนะนะเริ่ม เงียบครับมาแล้วครับตัวปิด
เฮ้ยหนูวัดเองวัดเลยวัด
ตัวปิดเกมจะมา
หนูวัดนะ
ครับนะนะตอนนี้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ บ่ายสองครึ่งครับ ร้อนมากครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันเลยนะครับปลานิลก็พอได้อยู่นะครับ ตามเป้าหมายครับปลานิล ไหนไปดูผลงานกัน นิดนึง นี่ครับผลงานของเราโชว์ดิ ไหนยกปลาไม่เห็นเลย
นี่ไง ปลาจ้า
อ๋อ มันหลายแต้มอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังครับที่มาปลานิลครับผม
นี่ค่ะ
ก็เจอตัวอยู่นะครับ
โอ้ยเต้นดุบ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 เลย
อ่า โอเค <laughs> มีปลาตะเพียนมาด้วยนะครับน้าเขาให้มาตัวนึงครับ
โอ้
แล้วก็ได้ตัวนึงครับ
ว้า ว
ก็ไซส์สวยๆอยู่ครับผม โอเคครับนะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ